เอะใจว่าเรานานๆใช้ทีตอนอยู่ วังเกียงผู้นะ MTX นึกขึ้นได้ก็เอามาขี่ทีนึงหรือจำเป็นต้องขึ้นเขาอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยเอามา ก็เลยมาถอดดู น้ำมันเครื่องนะครับ พอจำได้ว่าเปลี่ยนนานแล้ว ก็เลยมาถอดดูน้ำมันเครื่องโดยการ นี่ฮะฝั่งขวานะมันจะมีน็อตตัวหนึ่งที่ชิดๆอยู่กับขาเบรกเนี่ยมีน็อตเบอร์10อยู่ตัวหนึ่งนะครับเขาเรียกรูโบท เวลาเราเติมน้ำมันเครื่องเนี่ยเราจะเปิดฝารูนี้ไว้พอน้ำมันล้นน็อตตัวเนี้ยออกมาที่รูตรงเนี้ยเราก็ถือว่าพอแล้วสำหรับน้ำมันเครื่อง MTX นะ LS ก็มีนะครับ LS ก็มีรูโบทเหมือนกันฉะนั้นผมก็เลยถอดออกมาดูมันเป็นสีนมเลยฉุกคิดขึ้นได้ว่า1รถผมเครื่องดัง เครื่องเสียงมันดังเสียงเครื่องนี่มันดัง2เลย รถผมเนี่ยเครื่องร้อน3เลยน้ำที่หม้อพักผมจะหายไปเรื่อยๆทุกครั้งที่ขี่ผมต้องเติมน้ำที่หม้อพัก คือน้ำเข้าเครื่องมันมีอยู่ไม่น้ำเข้าห้องเครื่องเนี่ยมันมีอยู่ไม่กี่ช่องทางหรอกครับทางหลักๆก็คือ ที่ปั๊มน้ำนะครับเกิดจากอาการซีลน้ำรั่วซีลน้ำตาย นะครับซีลปั๊มน้ำนี่แหละมันรั่วมันก็เข้าไปได้นะครับก็เลยมาถอด ปั๊มน้ำดู งานมันงอกแล้ว1ตัวปั๊มน้ำนะครับซีลปั๊มน้ำ2เลยผมต้องไป หายางโอลิงที่ฝาครอบ เสื้อสูบไอ้ฝาครอบฝาสูบนะครับฝาครอบน้ำพูดง่ายๆฝาครอบน้ำผมต้องไปหาโอลิงให้ได้ซึ่งเป็นในพื้นที่ที่ผมไม่ถนัดนะครับแต่ก็เดี๋ยวจะไปเข้าไปที่ร้านที่ผมเคยพูดนี่แหละ เอาของไปให้แกเทียบดูแต่ว่าไอตัวซีลปั๊มน้ำเนี่ย น่าจะไม่เกินกันมากน่าจะอยู่ประมาณ NSR LS อะไรพวกเนี้ยหรือว่า Sonic นะเดี๋ยวต้องไปให้ที่ร้านแกหาดูให้ว่ามันจะใช้กันได้ไหมผมไปได้ของมาแล้วซีลปั๊มน้ำนี่ครับ มันใช้กับแดดได้นะครับใช้ตัวเดียวกับแดดนะ ข้างซองเขาเขียนเลยแดด MTX นะครับ140 บาท ปัญหามันไม่ได้อยู่ตรงนี้ครับปัญหามันอยู่ที่คุณควรจะรู้ว่าเชฟหรือลักษณะของตัวซีลปั๊มเนี่ยจริงๆมันเป็นลักษณะแบบไหนนะครับมันเป็นอย่างนี้นะครับนี่ข้างก้นมันนะเรายัดเข้าไปนะครับ นี่เป็นยางและข้างในเห็นไหมครับมันจะมีปลอกเหล็กด้วยนะครับ มันก็จะอยู่ในลักษณะ นี้นะครับเนี่ยผมต้องกดมันลงไปนะมันจะอยู่ในลักษณะนี้นะครับ แล้วก็มันมีอีกชิ้นหนึ่งชิ้นนี้นะครับชิ้นนี้มันจะอยู่กับใบพัด นี่ มันจะอยู่กับใบพัด นะครับก็เอา ยางลงไปในใบพัดให้ด้านขาวๆซึ่งเป็นพลาสติกเนี่ยจะขึ้นมากด กับยางตัวนี้ นี่มันจะกดกันอยู่อย่างนี้นะครับ นะทีเนี้ยผมอยากที่ผมมาเล่าก็คือของผมเนี่ยลักษณะการพังของมันเนี่ย ของผมมันจะไอตัวถ้วยเนี่ย คือตัวก้นนี้นะเนี่ยตัวเนี้ย มันยังติดอยู่ข้างใน นะครับมันยังติดอยู่ข้างในแล้วยาง คือตัวนี้เห็นไหม เนี่ยมันต่างกันเห็นไหมครับ เนี่ย ยางมันจะหลุดออกมา มันจะหลุดออกมาแต่ยางอย่างนี้เนี่ยยางนี้จะหลุดออกจากถ้วยแต่ถ้วยยังติดอยู่ในเสื้อมันเลยใช่ไหม มันติดอยู่อย่างนี้ไอ้ผมไปซื้อ ผมก็เอาของเดิมไปเทียบเขาก็หาให้หาว่ามันใช้กับอะไรเขามีสมุด part ถูกต้องไหมครับเขาก็ได้มาลักษณะนี้เฮ้ยทำไมไม่เหมือนกันวะใช่ไหมเหมือนกันไหมไม่เหมือนเนี่ย ไม่เหมือนกัน เห็นไหมมันไม่เหมือนกัน ผมก็ว่าเอ้ยมันใช้ไม่ได้มั้งเจ้แกก็บอกเนี่ยมันเขียนอยู่ข้างซองใช่ไหม ฉะนั้นความผิดพลาดก็คือ ความเสียหายของอะไหล่เนี่ย ลักษณะการเสียหายแต่ละครั้งมันไม่เหมือนกันอย่างของผมตัวเนี้ยมันไม่หลุดออกมาเนี่ยตัวเนี้ยมันไม่หลุดมันดันหลุดมาแต่ยางถูกไหมผมก็เอาตัวเนี้ยปล้ำไปใส่ ใส่ยังไงมันก็ใส่ไม่เข้าถูกไหมใส่ไม่เข้า ก็ต้องมานั่งวิเคราะห์พิจารณาว่ามันเป็นอะไรยังไงเอ๊ะนี่ก็มีเบ้าเหมือนกันอย่างงู้นอย่างนี้ก็เลยต้อง ถอดตัวนี้ออกพอถอดออกอ้าวมันอยู่ในลักษณะเหมือนกันเว้ยใช่ไหมครับ เนี่ยเห็นไหมทีนี้ไอ้ทำไมมันมี2ชิ้นน่ะของผมทำไมมันมีชิ้นเดียวเอาไปดูที่ใบพัด เนี่ย มันอยู่อย่างนี้อยู่ที่ใบพัดเห็นไหมฮะแสดงว่าตัวนี้ของใหม่นะครับตัวนี้ก็อยู่ในเสื้อตัวนี้ก็อยู่ที่ใบพัดนะครับฉะนั้น การวิเคราะห์หรือว่าการหาว่าความเสียหายมันเสียยังไงเนี่ยต้องสำคัญครับเพราะเวลาเราไปซื้ออะไรเนี่ย เราจะได้ดูออกไม่ใช่ว่านี่ดีถ้าเป็นร้านที่แบบร้านค้าที่แบบคนขายเขาขายมานานใช่ไหมถ้าเราไปหาในเพจออนไลน์เนี่ยในแพลตฟอร์มออนไลน์เนี่ยผมว่าผมหายังไงก็หาไม่เจอนะครับนอกจากจะเสี่ยงมั่นใจว่าเฮ้ยทางผู้ขายเขาจัดมาถูกพอเขาจัดมาถูกเราก็ใส่ไม่ถูกอีกใช่ไหมครับเพราะเราไม่รู้ว่ามันเสียหายตรงไหนก็ต้องพยายามใจเย็นๆนั่งวิเคราะห์พิจารณาดูนะครับเนี่ยผมก็ตอกออกมานะครับจริงๆมันจะอยู่อย่างนี้ใช่ไหมตอกออกมาแล้วอ้าวมาลองสวมกันดูลักษณะมันเหมือนของเขานะครับนี่แหละครับเล็กๆน้อยๆอยากจะมาเล่าให้ฟังนะครับอยากจะมาเล่าให้ฟังสำหรับคนที่ไม่เคยถอดเลยผมเองก็ครั้งแรกที่ถอดซีลปั๊มน้ำ MTX ออกมานะครับแล้วก็สำคัญที่สุดระวังที่สุดคือการแตกหักของชิ้นงานครับเพราะเสื้อปั๊มน้ำเนี่ยชอบจะแตกตรงนี้ หรือว่าแตกที่หูน็อตตรงนี้นะครับ พอมาถึงตอนใส่นะครับตอนแรกอ่ะผมตัดคลิปไปแล้วแหละก็เลยเอ๊ะยังไงพอถึงตอนใส่เพราะเราอ่ะไม่ใช่ร้านซ่อมใช่ไหมฮะเราไม่ใช่ร้านซ่อมแต่ก็คงจะพอมีของบ้างนะผมเชื่อว่ารื้อปั๊มน้ำได้ก็คงพอจะมีของบ้างหรือว่าหาไม่ได้ก็ต้องดัดแปลงครับ ก็คือ มันมีซีลปั๊มมันมีมา2ตัวใช่ไหมตัวหนึ่งอยู่ใบพัดเห็นไหมฮะตัวหนึ่งอยู่ใบพัดใส่ในลักษณะนี้นะครับอีกตัวหนึ่งมันจะอยู่ในเบ้านี้นะครับในเบ้านี้ทีเนี้ย มันเป็นการตอกเข้าไปด้านในนะครับมันเป็นการตอกอัดเข้าไปด้านใน เขาต้องใช้บล็อกลูกบล็อกเบอร์ใหญ่ๆนะครับเบอร์ใหญ่ๆเบอร์ใหญ่ๆซึ่งผมก็ไม่รู้เบอร์ไหนนะครับ ทีเนี้ยไอ้พวกเนี้ยเหมือนกันเนี่ย ก็ต้องตอกเหมือนกันแต่ว่าเบาๆนะครับเดี๋ยวใบมันหักใช่ไหมหรือว่าจะกดแค่กดลงก็ได้นะครับแต่ตัวนี้ยังไงคุณก็ต้องตอกนะครับพอจะตอกเนี่ยเราไม่มีลูกบล็อกเบอร์ใหญ่นะเนี่ยผมใช้ตัวเนี้ยตัวดูดล้อแม่เหล็กครับ ตัวดูดล้อแม่เหล็กเนี่ย ดูนะครับมันจะพอดีเลย เห็นไหมมันจะพอดีกันเลย กับซีลตัวที่อยู่ใบพัดนะครับมันจะพอดีทีนี้เราก็จับตัวนี้คว่ำลงไปในนี้ครับมันจะพอดีนะครับนี่คือตัวหนึ่งถ้าคุณหาบล็อกไม่ได้นะครับก็ตัวเนี้ยนะครับมันก็เป็นเหล็กที่ค่อนข้างจะหนาและก็แข็งแรงนะครับมันจะไม่คมไม่กินขอบเรานะครับแต่ค่อยๆตีลงไปนะครับก่อนตีก็แนะนำว่าให้ทาน้ำมันหล่อลื่นสักนิดฟังเสียงกันดูนะเพราะเครื่องมันดัง เดี๋ยวนะครับ น่าจะได้ยินนะคักๆๆๆนะครับน่าจะได้ยินน่าจะ หลายอย่างนะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีให้ฟังดูนะครับอ่ะโอเคครับ น่าจะดีขึ้นแต่สิ่งที่มันไม่ดีขึ้นเลยก็คือ เครื่องมันดังนะครับเครื่องมันดัง ก็ดังๆเหมือนเดิม คงจะไม่ไหวแล้วแหละน่าจะพวกก้านสูบเนี่ยลูกปืน ก้านสูบลูกปืนข้ออะไรพวกนั้นนะที่มันต้องโดนน้ำมันน่ะ มันไม่ไหวแล้วเพราะว่า มันเป็นไอ้น้ำมันเครื่องผมน้ำเข้าไปเป็นน้ำนมสีน้ำนมอย่างที่เห็นนั่นแหละนะ ก็เดี๋ยวผมจะลองขี่ดูสักพักหนึ่งแล้วก็ สักวันสองวันแล้วผมจะมาเดรนน้ำมันออกนะครับเปลี่ยนน้ำมันเครื่องชุดใหม่เข้าไปจนกว่ามันจะไม่มีน้ำมันขจนกว่าจะเปลี่ยนสี ให้เป็นน้ำมันล้วนๆนะครับให้เป็นน้ำมัน ก็ ทำใจแล้วครับเพราะว่า เราไม่ค่อยได้ขี่พอไม่ได้ขี่แล้วก็ไม่มีเวลาได้เช็ครถจะขี่ทีนึงก็เอ้ยน้ำแห้งก็เติมลงหม้อพัก ครับเติมลงหม้อพักตรงนั้นนะครับก็ มันก็คงจะหายไปนั่นแหละครับมันน่าจะหายไปจากหม้อน้ำนี่แหละแล้วก็หม้อพักก็เลยมาชดมาเชยที่หม้อน้ำนะครับแล้วผมก็เติมเข้าไปก็คงจะอยู่ลักษณะนั้นเพราะผมจำได้ว่าผม ทำอย่างนั้นมาอยู่นานพอสมควรนะครับนานพอสมควร ได้สักระยะหนึ่งแหละนานแหละนะครึ่งปีหรือปีหนึ่งนู่นแหละนะ ก็เห็นมันมีอาการอย่างนั้นก็ อาการนี้ก็คือสังเกตง่ายๆคือ 1 น้ำหายนะครับ 1 น้ำหาย 2 เครื่องร้อนนะครับ เครื่องร้อน 3 ก็มีเสียงดัง เสียงเครื่องจะดังนะครับ มีอยู่ 3 อย่างสังเกตได้ง่ายๆ อาจจะ อนุมานเลยหรือว่าเดาไปเลยว่า น้ำรั่วเข้าเครื่องนะครับ น้ำจะเข้าเครื่องหลักๆ ก็คงต้องซีลปั๊มน้ำนี่แหละครับ อันดับแรกเลยนะครับ เป็นซีลปั๊มน้ำเลยนะ แล้วก็วิธีตรวจเช็คนอกจากฟังเสียงหรือสังเกตอาการก็คือถอดน็อตรูโบลต์นะครับรูโบลต์ตรงนี้ นะครับเนี่ยถอดน็อตเบอร์ 10 ที่ตรงหลังขาเบรกเนี่ยนะ ถอดออกมาเช็คน้ำมันดูนะครับ ถ้าน้ำมันมันไม่ดำนะครับ หรือว่ามันเปลี่ยนสีไปเป็นสีนมสีกาแฟก็แล้วแต่นั่นคือน้ำเข้าไปแล้วนะครับ ซึ่ง ถ้าพลาดแล้วก็จะเหมือนผมนะก็จะเหมือนผมเสียดายเครื่องมันเงียบๆวิธีการแก้ไขก็คงต้องผ่าทั้งลูกนะครับ ผ่าทั้งลูกแล้วก็เปลี่ยนพวกลูกปงลูกปืน ตัวไหนที่สึกหรออัดใหม่ทั้งหมดนะครับ ถึงจะเงียบอาจจะนะครับ อาจจะเงียบได้ ถ้าตัวเบ้าลูกปืนหรือว่าเบ้า ต่างๆ มันไม่ได้สึกไม่ได้บูไปนะ ก็คงจะเงียบลงกว่านี้นะครับ ซึ่ง ก็ผมทำใจแล้ว <laughs> ทำใจแล้วนะ โอเคครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที ขอบคุณที่รับชมขอบคุณที่ติดตามครับ เอาไว้เป็น case study นะครับ เผื่อใครใช้ MTX อยู่หรือรถรุ่นอื่นๆ ที่เป็นพวกหม้อน้ำนะครับ